เคราะห์ร้าย จมูกหลุดเป็นรูโบ ใช้วิธีรักษามะเร็งแบบธรรมชาติ ผู้หญิงที่เลือกรับการรักษามะเร็งด้วยวิธีแบบธรรมชาติ พบว่าตัวเองต้องตกอยู่ในนรกทั้งเป็น เมื่ออยู่ดีๆ ก็กลายเป็นสาวไร้จมูก เรื่องราวความเจ็บปวดของเธอเริ่มต้นด้วยตุ่มปุ่มปูดเล็กๆ บนจมูกของเธอ ที่คุณหมอพบว่าเป็นมะเร็งผิวหนังชนิดที่ง่ายต่อการรักษา เพียงแค่จะต้องกำจัดชั้นเนื้อเยื่อบางๆ จนกว่าพื้นที่ดังกล่าวจะปราศจากเซลล์มะเร็ง ทว่าผู้หญิงคนนี้เลือกการรักษาแบบธรรมชาติแทนการผ่าตัด โดยเธอได้ใช้ขี้ผึ้งสีดำทาไปบนปุ่ม เพื่อให้เนื้อเยื่อของปุ่มปูดค่อยๆไหม้ออกไป ไม่กี่วันต่อมา ใบหน้าของเธอก็บวมป่องอย่างเจ็บปวด และเริ่มมีรอยแผลสะเก็ดคล้ายกับบุหรี่จี้ที่เรียกว่า eschar 3 สัปดาห์ต่อมาเมื่อเธอดึงสะเก็ดออก หัวใจของเธอก็ต้องตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะต้องพบว่าสิ่งที่เคยเห็นว่าเป็นจมูกน่ะ ตอนนี้กลับกลายเป็นแค่รูกลวงโบ มองเห็นกระดูกอ่อนภายในได้ด้วย แล้วรูหลุมก็ลึกจนเธอสามารถหายใจเข้าออกผ่านรูนี้ได้ ในที่สุดหญิงรายนี้ก็จำเป็นจะต้องรับการผ่าตัดเพื่อแก้ไขรูปจมูกของเธอ แต่ว่าคราวนี้น่ะ คุณหมอไม่แน่ใจแล้วล่ะ ว่ามะเร็งน่ะ ได้ถูกกำจัดไปหมดแล้วจริงๆหรือเปล่า แล้วถ้าเป็นคุณ คุณจะใช้วิธีไหนในการรักษาคะ อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะ